โอ้โห ก็เป็นที่ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Summoners War นะครับจะ collaborate นะครับกับ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมก็ Assassin's Creed เนี่ยก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ดังมากนะครับผมของทางค่าย Ubisoft นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าตัวละครหลัก ezio เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกแบบไอ้ตัวอย่างของอ่าความสามารถของ ezio มาให้ดูกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาจิ้นมาพร้อมกันนะครับว่า skill ของเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ เอาละไม่อ่าไม่รอช้าอยู่ใยนะ เรามาค่อยๆดูตัว trailer พร้อมๆกันนะครับ นี่ฮะ ตัว trailer นะแวบนะครับ Summoners War X Collaborate อ่า X Assassin's Creed Collaboration นะนี่ อันนี้คือ ezio นะครับ ก็อ่าจะเป็นนักฆ่านะครับที่อ่าอยู่บนยอดหอคอยนะ นี่ครับ นี่ไปแล้วนะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันแบบช้าๆสักนิดนึงกันละกันนะครับ ค่อยๆมาดูช้าๆกันสักนิดนึงนะครับ เอาละ speed สักแบบอ่า ศูนย์จุด ห้าสองห้า แล้วกันนะ เพราะว่าวิดีโอมันค่อนข้างจะสั้นมากเลยนะครับ นี่แบบค่อยๆ slow motion นะ ถ้าเรามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรบ้างครับ Griffon ใช่ไหมเพราะว่าปกติเนี่ยในแบรนด์ของอ่าตัว Assassin's Creed เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวแบบเอ้เจ้าตัวเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันร้องแควกๆของเราก็เป็น Griffon นะฮะ เอาละฮะ ก็อันดับแรกนะเราต้องบอกก่อนว่าใน Assassin's Creed เนี่ย ezio เนี่ยนะครับในในประวัติชีวิตของเขาเนี่ยคล้ายๆกับว่าเรื่องราวคร่าวๆนะครับของ Assassin's Creed เนี่ยก็คือว่าอ่า ezio เนี่ยเขากำเนิดเกิดมาด้วยการที่เขาฝึกเป็นนักฆ่านะเพราะคล้ายๆกับว่าตัวเขาเนี่ยตัวครอบครัวของของเขาอะครับคุณพ่อเขามีคล้ายๆกับว่ามีปัญหาที่ถูกว่าในยุคยุคสมัยเนี่ยเรื่องราวจะเกิดขึ้นมาสักช่วงคศหนึ่งพันห้าร้อยนะครับที่แบบมีพวกแบบสงครามศาสนาพวกแบบสงครามนักพรตนักบวชอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งของผู้ร้ายเนี่ยก็จะมีพวกอัศวินเทมพลาอะไรอย่างนี้นะครับออกมาสร้างความไม่เป็นธรรมในสังคมใช่ไหมเจ้าตัว ezio เนี่ยเขาก็มีการฝึกตัวเองจนกระทั่งเป็นนักฆ่าได้ตอนอายุสิบเจ็ดปีนะครับแล้วแบบว่าก็ถือพวกภารกิจภาคีต่างๆเนี่ยในการที่จะนำความสงบสุขความถูกต้องเนี่ยนะครับกับกลับมาสู่โลกของเรานะครับประมาณนั้นนะ นี่ฮะ ezio สังเกตได้ว่าอาวุธมีอะไรบ้างนะนี่ถ้าเราสังเกตตรงตรงนี้นะครับเริ่มจากสังเกตตรงนี้เลยอาวุธจะมีดาบใช่ไหมครับอ่ามีดาบหนึ่งเล่มแน่นอนแล้วก็มีมีดข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็ที่มือของ ezio เนี่ยจริงๆจะจะมีสิ่งที่เรียกว่า Hidden Blade ด้วยเป็นอาวุธที่เป็นสัญลักษณ์ของอ่านักฆ่าเลยนะครับ นี่ฮะแล้วเขาก็จะอยู่ที่ตรงปลายหอคอยนะและจริงๆเนี่ยตรงปลายหอคอยอ่าเราจะเห็นไอ้กริฟฟอนมาแล้วอ่าเราก็ส่องไปนะครับจริงๆโดยปกติเนี่ยของเจ้าตัว Assassin's Creed เนี่ยนะครับท่าของ ezio มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่แบบว่าเป็นท่าที่พออยู่บนหอคอยแล้วเราเขาจะนั่งยองๆนะจริงๆน่าจะให้นั่งยองเลยนะนั่งยองแล้วก็สังสังเกตการนะครับก่อนที่จะกระโดดลงไปข้างล่างแล้วจะมีกองฟางอยู่ข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเกมจริงๆมาให้ดูกันแบบดูจาก trailer แล้วเราก็มาจิ้นกันนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็มีอาร์คแสงคอยให้ภารกิจอยู่ด้านซ้ายแล้วอ่า นี่ครับ แต่ว่าดูแววตาดูอะไรก็ถือว่าเอ้ยทำออกมาได้อ่าค่อนข้างเก็บรายละเอียดมากเลยนะนะครับ เอาละฮะนี่ฮะแล้วก็มีนี่เห็นเห็นเห็นไหมฮะอาวุธก็จะมีมีดใช่ไหมแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆของนักฆ่านะครับ และจริงๆในมือเนี่ยเห็นเห็นไหมฮะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเห็นไหม Hidden Blade นะครับอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของเขาในตัวเกมกันด้วยนะครับ ทั้งใน trailer แล้วก็ทั้งในตัวเกมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจิ้น skill พร้อมๆกันนะว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวเกม trailer ตั้งแต่นู่นแล้วนะฮะตั้งแต่ปีแบบเอ้ยสองพัน สองพันสิบ กว่าๆแล้วนะ อันนี้เป็นแบบภาคแรกๆของ Assassin's Creed เลยนะครับ ก็เนี่ยเป็นยุคสมัยนะของอ่า ยุคยุคสมัยที่มีพวกเทมพลาพวกการแบบประหารชีวิตอะไรอย่างอย่างอย่างนี้นะครับ ezio เขาก็จะได้รับภารกิจต่างๆนะนี่ฮะ อันนี้ก็คือ trailer ของของเกมจริงเห็นไหมฮะมาแล้วปุ๊บนี่ฮะ ezio มาแล้วนะครับ คล้ายกันเลยเห็นไหม <laughs> นี่ทำออกมาเก็บรายละเอียดมากนะครับ แต่ว่าอาวุธของ ezio อันนี้ก็จะมีหน้าไม้ด้วยนะครับคล้ายๆกันนะ นี่ครับไปแล้วฮะไปเรียบร้อยนี่กระโดดลงกองฟางเรียบร้อยเข้าไปอยู่ในฝูงชนเรียบร้อยนะครับ นี่มีหน้าไม้ที่เป็นธนูด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะลักษณะการเดินก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเผื่ออย่าแหวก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 อะไรเงี้ยแหวกแหวกไปด้วยแล้วก็แบบแอบแอบฆ่าคนไปด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหยิงทันหน้าไม้เข้าไปปุ๊บหลบชึบนี่ฟันไปเรียบร้อยกระโดดชวบเอา Hidden Blade แทงซึกเข้าไปนะครับ อ่าชึบเรียบร้อย <laughs> เสร็จแล้วก็หนีแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะ ก็นี่ก็จะประมาณนี้นะครับจะก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมจริง ๆ กันบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูในตัวตัวตัวเกมจริง อันนี้อาจอาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาจากตัว gameplay มานะ อันนี้ก็มาจาก Assassin's Creed Brotherhood นะครับ เนี่ยลักษณะของเกมก็ความสามารถของ ezio ก็จะเป็นแบบว่าลักลอบนะครับ เข้าไปสังหารอะไรอย่างเงี้ยกระโดดฟึบนี่ ตรงนี้สำคัญนะเนี่ยการกระโดดลงกองฟางเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับของ Assassin's Creed คือเป็นการเคลื่อนที่ที่แบบเป็นลักษณะของมีมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่ามันน่าจะต้องมีแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าการกระโดดเข้ากองฟางเนี่ยใช่ไหมมันก็ทำให้แบบไอ้คนแบบเอาไปโพสต์เป็นมีมเป็นอะไรอย่างอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเพิ่มกระแสของของเกมได้นะครับเพราะว่าแล้วก็ทำให้คนแบบรู้สึกได้ว่าอ๋อโอเค ezio เนี่ยโผล่ใน Summoners War จริงๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ครับก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่นะนี่แล้วก็เนี่ยครับ ค่อยๆแบบไต่กำพงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยความสามารถของ ezio นะครับอันนี้ก็เนี่ยเขาก็จะเข้าไปจุ๊บอย่างนี้นะฮะพรวดอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะ ก็คือแบบว่าเขาใช้ Hidden Blade เนี่ยนะครับในการแทงชุกเข้าไปใช่ไหมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการโจมตีทะลุ def ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็จากที่เราเห็นกันนะ อันเนี้ยก็คือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้อยู่หลายหลายอย่างก็คือหนึ่งที่เราเราเห็นใช่ไหมเก็บรายละเอียดคือเราจะมีอาวุธที่เป็นทั้งดาบใช่ไหมมีทั้งดาบมีดพกใช่ไหมฮะแล้วก็มี Hidden Blade นะที่ผมคิดว่ามันต้องออกมาแน่ๆเนี่ยมันต้องมี Hidden Blade ใช่ไหมครับมีดซ่อนตัวอย่างเงี้ยแล้วก็กองฟางอันนี้มีแน่ๆใช่ไหมแล้วก็การกระโดดทรงตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าก็คิดเราก็คิดว่าถ้า buff ที่มันเกี่ยวข้องกับ ezio เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงองค์ประกอบที่น่าจะเป็นไปได้ของของกับกับ ezio ก่อนนะครับก็ Buff ที่เหมาะสมกับ ezio มีอะไรบ้าง มีเพิ่ม Attack Speed ใช่ไหมอ่า buff Attack buff Critical ใช่ไหมครับ อ่าทะลุ Def ด้วยไหมทะลุ Def ก็เป็นไปได้นะ คือจริงๆเราอันอันเนี้ยคือมันอาจจะมีมากกว่า ezio แค่ตัวเดียวด้วย แต่ว่าเรามาดูที่ตัวที่เปิดเผยตัวตัวก่อนกันละกันนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็มีอะไรกระโดดเข้ากองฟาง Hidden Blade ดาบพกพา ใช่ไหมฮะ อ่า ประมาณนั้นนะ ก็คิดว่าผมเดาๆนะว่ามันมันก็ต้องมี Mechanics บางบางอย่างนะ อย่างเช่นแบบว่าผมอยากจะให้มันมี Mechanics ที่แบบ ezio เนี่ย ตอนนี้มันจะมีอย่าง skill หนึ่งใช่ไหมมันก็จะเป็นการการโจมตีเป้าหมายเดียวใช่ไหมครับ การโจมตีเป้าหมายเดียวเนี่ยมันจะมันจะแปะเอฟเฟกอะไรได้บ้างใช่ไหมมันมันจะสามารถที่จะแบบเอ้ยถ้าถ้าเกิดจะให้ว้าวๆหน่อยก็มาถึงก็เป็นท่าเป็นท่าโจมตีท่าที่หนึ่งใช่ไหมเอออาจจะตีไปแล้วตัวเองได้ buff อ่าได้ buff attack ไหมหรือว่าตีไปแล้วศัตรูติดเกราะแตกไหมถ้าตีไปแล้วศัตรูติดเกราะแตกเนี่ยก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมาและใช้งานได้ดีใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าแบบตีแล้ว attack อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่ามันตีไปเสร็จแล้วปุ๊บจริงๆมันควรจะต้องแบบ buff attack ก่อนแล้วค่อยตีอะไรอย่างเงี้ย buff attack ก่อนแล้วค่อยตีก็จะโกงไปเลยไปนิดนึงหรือว่าถ้าตีไปแล้วได้ buff attack เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าก็ต้องรอตัวเองใน turn หน้าใช่ไหมครับหรือว่าถ้าตีแล้วได้ดับได้มีโอกาสในการได้ turn ต่อไปอันนี้ ก็จะ ก็จะเจ็บปวดหน่อยนึงอะไรอย่างงี้อย่างนี้ก็จะเหมือนบาวบาวนี่ใช่ไหมอ่าก็อันนี้ก็คือแบบสิ่งที่เดาๆกันไว้นะเป็นการโจมตีด้วยแบบอาจจะเป็นลักษณะแบบเอ้ยอ่า ใช้ดาบฟันหรือว่าจะใช้ Hidden Blade ตีเลยอะไรก็ยังโหดอยู่นะครับท่าที่สองเนี่ยนะผมคิดว่ามันจะต้องมีท่าที่มันเอาไว้ support ทีมสักนิดนึงนะอาจจะแบบตอนเนี้ย mechanics ที่เรายังไม่มีกันใช่ไหมอาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่าตัว ezio เนี่ยมันเข้าไปซ่อนในกองฟางได้ใช่ไหมครับมันไปซ่อนในในกองฟางได้อ่าก็อาจจะเป็นแบบเอ้ยอ่าอาจจะเป็นเป็นแบบเอ้ยกระโดดซ่อนตัวในในกองฟางใช่ไหมแล้วก็แบบ buff ให้ทั้งทีมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เดาๆนะอันนี้คือจิ้นล้วนๆเลยนะไม่มีความเห็นยังไงก็ใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับกระโดดซ่อนตัวเองในกองฟางแล้ว buff ให้ทีมนะครับหรืออีกอันนึงนะอีกอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็น skill passive ก็ได้ที่แบบว่าพอ ezio ถูกตีอย่างเงี้ย ezio ก็กระโดดเข้าไปในกองฟางแล้วซ่อนตัวเองได้หนึ่ง turn แล้วแล้วใน turn หน้าค่อยกลับมาตีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะเป็น mechanics ที่คล้ายๆกับพวกกากอยพวกอะไรพวกพวกนี้ใช่ไหมแต่ผมคิดว่ากระโดดเข้ากองฟางเนี่ยมันน่าจะมีแน่ๆนะเพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นแบบเป็น skill ที่เป็นมีมเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่า skill สามนะก็อาจจะเป็นแบบพวกโจมตีแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเอา Hidden Blade กระซวกชึกเข้าไป ที่เป้าหมายเป้าเป้าหนึ่งถ้าเป้าหมายตายแล้วได้ extra turn อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แบบว่าจิ้นจิ้นจากข้อมูลที่มีก็แล้วกันนะอันนี้ก็แบบว่ามันก็จะมีอ่าเดี๋ยวพอตัวเกมออกมาจริง skill เป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าอ่าก็อันนี้คือพยายามที่จะแบบอ่าประมวลเอาข้อมูลในสิ่งที่มีของ ezio นะครับผมมาให้ดูแหละว่าเอ้ยมันทำอะไรได้บ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็อ่าก็ความว่าง สำคัญกว่าความความความรู้ไม่ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าไอ้ ezio มันน่าจะออกมาแบบไหนเป็นแบบยังไงนะก็ตามนะครับ ก็สามารถบอกได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยประวัติของ ezio เนี่ยจากที่ผมอ่านมาคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือพอ ezio เนี่ยเขาเลิกเป็นนักฆ่าตอนอายุ หกสิบกว่าเนี่ยนะครับเขามีการแบบฝึกฝนเจ้าตัว Assassin ตัวอื่นๆในองค์กรมาด้วยนะครับ ตามยุคสมัยตามเวลาแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ในอดีตต่างๆ เพื่อที่จะให้เข้าสู่ความถูกต้องความเป็นธรรมในปัจจุบันด้วยอะไรอย่างอย่างนี้นะ ก็ตัวเกมก็ทำมาค่อนข้างที่จะมีแบบแบบมี dialogue มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าเอ้ยเจ้าตัว Assassin's Creed Collaboration เนี่ยพอ ezio ออกมาเนี่ย skill มันจะน่าตื่นเต้นว้าวแค่ไหนนะครับส่วน Leader Skill เออเกือบลืมเลย Leader Skill มันจะเป็น Lead Speed ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่า โดยปกติโดย collaboration อ่ะมันต้องมีตัวที่มันแจกฟรีหนึ่งตัวแน่ๆใช่ไหมตัวแจกฟรีหนึ่งตัวแน่ๆเนี่ยก็มันก็ skill มันก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากอะไรอย่างนี้นะ ก็คืออาจจะแบบพอเล่นได้ในหลากหลากหลายคอนเทนต์เพื่อช่วยทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ โอ พี เกิน Leader Skill ที่เป็น speed ก็อาจจะมีความหวังสักเล็กน้อย <laughs> อาจจะแบบ lead speed สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น ห้า ดาวแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามารอดูกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย